ทันทีที่อยากกินอาหารรสเด็ดประเภทอาหารเหลานะครับหรือของอร่อยระดับภัตตาคารในช่วงเวลาค่ำคืนเนี่ยนักชิมยามราตรีต่างรู้ดีว่าต้องที่ถนนเยาวราชครับเพราะที่นี่เขาเป็นแหล่งรวมของจอมยุทธกระทะเหล็กครับที่แต่ละร้านนี่มีฝีมือการทำอาหารไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวครับแต่เหล่าบรรดาขาชิมจะรู้ไหมครับว่าถ้าคุณอยากจะกินอาหารเหลาคุณอาจจะไม่ต้องเดินทางไปถึงเยาวราชก็ได้นะครับและไม่แน่ครับร้านอาหารที่ว่าอาจจะมาตั้งขายอยู่หน้าบ้านท่านก็เป็นได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ไงครับร้านอาหารเหลาเคลื่อนที่ซึ่งร้านอาหารเหลาเคลื่อนที่บนรถพ่วงข้างคันนี้ครับสามารถรังสรรค์เมนูได้ทัดเทียมกับภัตตาคารเลยทีเดียวครับ <laughs> แถมราคาก็สบายกระเป๋าครับถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวไปคุยกับลุงไก่เจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
ถามหน่อยครับว่าที่มาที่ไปลุงนะฮะของแนวคิดการทำเขาเรียกว่าร้านอาหารเหลาเคลื่อนที่ราคาถูกแบบนี้ลุง
ก็คือสมัยก่อนผมเป็นคนค่อนข้างจะเป็นคนเที่ยวกินไปทั่ว
อ่าฮะ
แล้วก็ลองชิมลองถูกลองผิด แต่พอดีผมทำงานอยู่ร้านทองที่เยาวราช
ครับผม
มันก็รู้แหล่งการซื้อขายว่ามันซื้อของดีตรงไหนใครทำอะไรอะไรอย่างนี้ พอที่ร้านทองก็เลิกกิจการผมก็กลับมาบ้านมาช่วยที่บ้าน แต่นี้ที่บ้านเขาขายแต่อาหารพื้นๆซึ่งใครก็ขายเหมือนกันหมดในนี้ถ้าเหมือนกันคือเขากินร้านไหนก็ได้ผมก็เลยมีข้อคิดว่ามาทำรถออกมาข้างนอกดีกว่า
เมื่อลุงไก่แกคิดได้ดังนั้นแล้วจึงเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เกิดร้านอาหารเหลาเคลื่อนที่ขึ้นมาครับนอกจากฝีไม้ลายมือด้านการทำอาหารที่ลุงแกมีทุนเดิมอยู่แล้วนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่แกมีก็คือความมีอารมณ์ขันครับดูจากป้ายเมนูของร้านนี่ครับแหมลุงไก่ครับเอาฮาไปถึงไหนเนี่ย
พิสมัยก็คือ
พิสมัยนี่คืออะไรลุงพิสมัยเนี่ย
เดิม
ดาราหรือเปล่าพิสมัยวิไลศักดิ์หรือเปล่า
ไม่ เดิมอะผมเขียนพิสมัยวิไลศักดิ์
นะฮะ
แต่นี่มันนึกๆโอ้โหแกอายุเยอะเดี๋ยวจะไปล้อเลียนแกไม่ดีอะผมก็เลยเปลี่ยนพิสมัยเฉยๆ ก็คือ40 บาทก็คือคนอยากให้พิสมัยกินเกี๊ยวเยอะหรือกินเส้นเยอะ
อ่า
เอ๊ะบางคนก็กิน2 ชามอย่าง35 2 ชาม70ผมมาทำเป็นฮ่องเต้50 บาท
ฮ่องเต้นี่คืออะไรครับ
ฮ่องเต้ก็คือห้องเต้นี่คือเขาจะกินอาหารสมัยก่อนนะกินเป็นชั้นๆอย่างฮ่องเต้ของผมก็ทำเป็นชั้นๆเกิดจากเส้นมาเกี๊ยวมาหมูแผ่นมาไข่
ครับ
มาเกี๊ยวกรอบมากุนเชียงก็เป็นชั้น จริงๆแล้วเราต้องกินเป็นชั้นๆนะแต่คนไทยเราพอส่งปั๊บ
คนเลย
คนอย่างเดียวเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย
คือเป็นในชามจะเป็นเหมือนบะหมี่นั่นแหละใช่ไหมครับแต่ว่าประกอบไปด้วยอะไรเต็มไปหมดเลยฮ่องเต้และคืออะไรกันแล้วฮองเฮาสวรรคตแล้วนี่คืออะไรครับ
ครับ ครับ คือพอมีฮ่องเต้ถ้าคนเมาหน่อยมันก็จะถามว่าฮองเฮามีไหม ผมก็บอกว่าสวรรคตไปแล้ว
บอกไว้ก่อนเลย <laughs>
พอมันอ่านว่าสวรรคตไปแล้วมันก็บอกอ้าวอย่างนี้เอาขันทีแล้วกัน
แล้วลุงว่าไง
ผมบอกขันทีไม่มีมีขันสองที
การส่งที่80 บาทคืออะไรครับลุง
ปะหูฉลามครับ
ทำไมครับ
เพราะมันกินแล้วขันได้ครับ
อ๋อ <laughs> หูฉลามหูฉลามอาจจะมีส่วนกระตุ้นอะไรว่าไปนะฮะ
กินแล้วแข็งแรงครับ
เลยเรียกว่าขันสองที80 บาท
ครับ
เอาละครับเราฟังลุงไก่เล่าโน่นนี่มาก็สั้นนานครับตอนนี้ผมว่าคุณผู้ชมคงอยากเห็นหน้าตาอาหารที่ลุงไก่แกเล่าให้ฟังแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับตอนนี้เชิญลุงไก่โชว์ฝีมือได้เลยครับจัดมาเลยครับเมนูเหลาที่ลุงว่าเด็ดนะครับ
ที่ลุงทำอยู่นี่คือเมนูอะไรครับผม
ฮ่องเต้ครับ
คือบะหมี่ฮ่องเต้นะครับ
ครับยอดฮิตแล้วก็ประหยัดครับคือจะเป็นพวกหมูสับ ไข่ต้ม
อันนี้เกี๊ยวใช่ไหมฮะ
ครับนี่เกี๊ยว
อุ้ยลุงเกี๊ยวก้อนโตโตมาก
เทวดาครับ
เกี๊ยวเทวดาด้วย
ครับ
ทำไมถึงชื่อเกี๊ยวเทวดาครับ
เพราะมันสวยเหมือนนางฟ้าครับ
<laughs>
เนี่ยมันสวยเหมือนนางฟ้าครับคนกินก็คือเทวดาครับ
อันนี้คือเมนูอะไรครับลุงย้ำอีกทีครับ
ราดหน้า2499ครับ
ทำไมครับทำไมถึงชื่อนี้ครับลุงครับ
เพราะสมัยผมเด็กๆผมไปซื้อเขากินก็คือเขาใช้หมูแล้วหมูเป็นสปริง มีสปริงในตัวมัน แล้วหมูตัวนึงมันจะมีแค่2 เส้นเอง
ซุปมาแต่คือไงครับลุงครับ
ก็คือราดหน้าหมูสับครับแต่ว่าที่นี่หมูสับจะอร่อยมากไม่มีเส้นแล้วก็มันให้พลังงานทุกอย่างเพราะว่ามันจะมีตอกไข่สดลงไปอีก
แต่ แต่เป็นราดหน้านะเป็นราดหน้าแต่ไม่มีเส้น อันนี้คือเมนูอะไรครับผมคุณลุง
หูฉลามครับ
หูฉลามนะครับ
ครับภัตตาคารใช้ยังไงผมก็ใช้อย่างนั้นครับไม่ต้องรวยไม่ต้องรอถูกหวยก็กินได้ครับ80 บาทครับ
เห็นบอกว่าถ้าคนไม่เคยกินหูฉลามแล้วมาสั่งหูฉลามร้านลุงนี่ลุงไม่ขาย
เพราะกินเสร็จแล้วไปบอกเขา80 บาทเขาก็หาว่าโกหก โดนก็ต้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นอย่าไปหาเรื่องให้คนเขาลำบากใจ
นอกจากเมนูที่อยู่บนป้ายของร้านแล้วนะครับก็เป็นที่รู้กันของลูกค้าประจำทางร้านว่าหากลูกค้าต้องการจะรับประทานอาหารอะไรที่พิเศษนอกเหนือจากนี้ก็สามารถโทรสั่งออเดอร์ไว้ก่อนได้นะครับรอเวลาพอร้านลุงไก่เคลื่อนที่มาถึงจุดนัดก็มารับอาหารไปครับเรียกได้ว่าเปิดบริการทุกรูปแบบครับและไม่คิดที่จะเอาเปรียบลูกค้านะครับแหมเรียกว่าอาหารของที่ลุงทำนั้นอร่อยเข้าขั้นเหลาอีกทั้งเมนูทัดเทียมภัตตาคารครับซึ่งราคาคนเดินดินกินแต่ข้าวแกงก็สามารถมาทานได้นะครับบางเมนูนี้ขายถูกกว่าภัตตาคารเป็น10 เท่าเลยทีเดียวครับ
เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
และอย่างที่บอกครับขึ้นชื่อว่าร้านอาหารเหลาเคลื่อนที่แล้วแกคงไม่ได้จอดขายนิ่งๆอยู่กับที่แน่นอนครับเพราะลุงไก่แกจะเริ่มสตาร์ทที่ซอยลาดพร้าว 80 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นแล้วก็เคลื่อนที่ล่องลอยขายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาจอดที่จุดนี้ครับจุดใหญ่ก็คือซอยสถานทูตลาวครับหน้าสนามกอล์ฟออลสตาร์ครับหลังจากนั้นก็ขายไปเรื่อยๆจนถึงเวลาตี 5เรียกว่าขายกันชนิดที่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยกันเลยละครับลุงครับ
มาทานที่ร้านนี้บ่อยไหมครับผม
ก็มาเรื่อยๆอะค่ะ
ครับผม
ก็บ่อยเหมือนกัน
เมนูโปรดของเราครับ
ก็ขนมจูบนี่แหละค่ะ
ขนมจูบนะฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงชอบมันครับ
อร่อยค่ะด้วยรสชาติแล้วก็หน้าตามันโอเคอะค่ะมันน่ารับประทานมันอร่อย
มาทานที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
ชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษครับ
ชอบหูฉลามเลยนะคะ ทานบ่อยมาก
อันนี้ คือ
หูฉลาม
ฮะ
ของแท้แน่นอนจริงๆ อร่อยจริงๆ พี่ยังกินอยู่
โอ้โหเดี๋ยวเรากินเลย
80 บาท
80 บาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วรสชาติเป็นไงครับนี้
อร่อย
ทองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้
ชอบอะไรของที่นี่ครับผม
ก็ซุปมาแต่เนี่ยค่ะ
ครับผมเพราะอะไรครับ
ก็ย่อยง่าย มันมีแบบแค่หมู แล้วก็ผักอย่างเงี้ยไม่มีเส้นไม่อ้วนแน่นอน
มีหมูมีไข่มีผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีไข่ ใช่ใช่
นะฮะผมถ้าเราจะกินเนี่ยครับเราต้องมาที่นี่ทุกครั้งเลยหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆแล้วส่วนมากอะเจอที่นี่นะแต่ว่า ลุงเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดเขาจะวนเวียนไปอยู่แถวเนี้ยหากินได้ตลอดอะค่ะ
ทั้งหมดที่เห็นนี่ครับเกิดมาจากความซนชอบเที่ยวเล่นชอบกินของลุงไก่ตั้งแต่วัยหนุ่มนะครับและลุงไก่แกก็ไม่ได้เที่ยวเล่นเพื่อเอาแต่ความเพลิดเพลินเพียงอย่างเดียวนะครับแกยังรู้จักจดจำนำเอาสิ่งดีๆมาใช้และสร้างเป็นอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับก็หลายสิบปีแล้วครับถ้าพูดจริงๆแล้วก็หลายชีวิตในละแวกนี้ครับฝากท้องไว้กับลุงไก่แทบทั้งนั้นแหละครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับอยากจะไปลองลิ้มชิมรสอาหารเหลาในราคาคนเดินดินฝีมือลุงไก่ก็เชิญยกมือดักกวักมือเรียกกันได้ครับในซอยลาดพร้าว 80 ถ้าโบกดักกันไม่ทันก็ไปที่ซอยสถานทูตลาวหน้าสนามกอล์ฟออลสตาร์ลุงแกจะอยู่แถวนั้นทุกวันครับ
พี่โจช่วยจำแนกหน่อยได้ไหมครับว่าจริงๆเนี่ยกุมารเอยกุมารพลายกุมารทองพวกนี้เหมือนกันต่างกันยังไงครับพี่โจครับ
ค่ะ ฮะ คือกุมารพายนะฮะหมายความว่าพวกอักขวิชาเวทมนต์คาถาที่ว่านำไปในทางที่ไม่ดีนะฮะไม่ดีไม่ดีผู้ที่ว่าออกลูกมาแล้วเสียชีวิตนะ
อ๋อไม่ดี ครับ ครับ ครับ
เขาก็จะดึงดวงวิญญาณดวงนั้นมาเพื่อที่จะว่ามาทำเอามาว่าเป็นบริวารของตัวเองนะคะอย่างนั้นเขาเรียกว่ากุมารพายนะคะ
ครับผม นี่นะฮะ
ส่วนว่ากุมารเทพเนี่ยต้องเป็นพระปลุกเสกผ่านพิธีกรรมพิธีกรรมจะต้องมีนะทั้งสี่เสานะฮะทั้งแบบว่าเขียนผ้ายันสี่ทิศนะคะหลายๆอย่างทีเดียวที่ต้องทำและเครื่องเส้นต่างๆก็ต้องทำและไม่ให้ปลุกเสกแค่วันเดียวกุมารหลวงพ่อเต๋นี่คืออันดับหนึ่งนะฮะอันดับหนึ่งเลยในประเทศไทยอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครับ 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 ครับผม ครับ ในประเทศไทยนะตอนนี้ ครับ